อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่นะคะสัปดาห์ใหม่เลยวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยฝนชุ่มฉ่ำที่เชียงใหม่นะคะมาแล้วนะมาช้าแต่ก็มา ใครคนหนึ่งคนนั้น ในวันหนึ่งวันนั้น เคยผูกพันกันสมากมาย เพราะวันที่ห่างหายมันก็เริ่มห่างหาย เพียงแค่เพราะเราไม่เจอกัน ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้น เก็บเอาไว้ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามันไม่ไปไหน แม้กระทั่งตอนนี้เขายังอยู่ตรงนี้ ในภาพทรงจำสีจางจาง เหมือนว่าจะเลือนหายคล้ายว่าจะเลือนลาง บางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยบทเพลงนี้เลยค่ะความจำสีจางของคุณ Palmy นะคะ มันยังไงกันนะ ดูเหมือนจะลางๆเลือนๆจางๆแต่ก็แจ่มชัด ยังไงกันเนาะ เหมาะกับวันฝนพรำแบบนี้จังเลย พูดแทนแมวค่ะเพื่อนๆพูดแทนแมว ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้นเก็บเอาไว้ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามันไม่ไปไหน แม้กระทั่งตอนนี้เขายังอยู่ตรงนี้ ในภาพทรงจำสีจางจาง เหมือนว่าจะเลือนหายคล้ายว่าจะเลือนลาง บางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป ในภาพทรงจำสีจางจาง ขอบคุณค่ะ Have a good day.